คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา หนึ่ง ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำ เก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสกอร์สูงเต็มเวลาจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
การวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบ
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีกับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับทางช่อง LONG-PEN-YING ของผมอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกประจำวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะนำไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีอีกเช่นเคยนะครับและฟุตบอลที่ผมจะนำมาวิเคราะห์ให้กับสมาชิก วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีในวันนี้นะครับ เป็นฟุตบอล ยูโร ยู สิบเก้า แชมเปี้ยนชิพประเภทหญิงนั่นเองนะครับ แต่เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ คู่ของนอร์เวย์ ยู สิบเก้า หญิงพบกับฝรั่งเศส ยู สิบเก้า หญิงนะครับ ทำไมผมถึงจับคู่นี้มาวิเคราะห์ให้กับสมาชิกนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มวิเคราะห์กันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์นะครับ ก็อีกเช่นเคยครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ กลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีนะครับ กลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสูงแรกนะครับ กลุ่มที่รวมตัวกันนะครับ คัดฟุตบอลให้กับสมาชิกได้มีกำไรนะครับ แล้วก็บวกในทุกๆวันนะครับ สำหรับกลุ่มนี้นะครับ ก็ให้การสนับสนุนผมโดยดีมาโดยตลอดนะครับ ผมก็ ได้อัดคลิปนะครับ เพื่อให้กับสมาชิก วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับ อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกเอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับ แอดไลน์ไปขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ ที่ไลน์แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วท่านจะได้รับบทวิเคราะห์ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกดีๆแบบนี้ เอาไว้ลงทุนก่อนใครแน่นอนครับ และก็ฝากกันไว้กับอีกหนึ่งช่องทางนะครับ สำหรับเว็บไซต์ overscore หนึ่งหกแปด ดอท คอม ท่านใดที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็ตอบโจทย์เลยนะครับ สำหรับเว็บไซต์ overscore หนึ่งหกแปด ดอท คอม ตรงนี้นะครับ ก็จะมีฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกนะครับ ฟุตบอลสูงเต็มเวลาฟุตบอลแฮนดิแคปนะครับ ในเว็บไซต์ overscore หนึ่งหกแปด ดอท คอม ตรงนี้นะครับ โดยใช้ระบบ เอ ไอ อัจฉริยะฟุตบอลนะครับ มาจับนะครับ แล้วก็คัดกรองโดยแอดมินกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีอีกทีหนึ่ง ก็ถือว่าจะได้ฟุตบอลที่มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น สนใจอยากใช้งานเว็บไซต์ overscore หนึ่งหกแปด ดอท คอม ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวิเคราะห์นะครับฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของผมในวันนี้กันเลยนะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับฟุตบอลยูโร ยู สิบเก้า หญิงนะครับเตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับคู่ของนอร์เวย์ ยู สิบเก้า หญิงพบกับฝรั่งเศส ยู สิบเก้า หญิงนะครับคู่นี้เปิดสูงเต็มเวลามาที่สองลูกครึ่งครบสาม จ่ายน้ำฝั่งสูงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง และจ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ส่วนเลทราคาสูงต่ำในครึ่งแรกนั้นเปิดมาที่ลูกครบลูกครึ่งจ่ายน้ำฝั่งสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ และจ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก นั่นเองนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปนั้นเปิดมาให้ฝรั่งเศส ยู สิบเก้า หญิงเป็นต่ออยู่ที่ปปนะครับซึ่งก็มีบางบ้านนั้นไหลไปถึง ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งลูกเลยทีเดียวนะครับส่วนลักษณะของราคาพูในวันนี้นะครับราคาพูหนึ่งคูณสองบอกว่า ถ้านอร์เวย์หญิง ยู สิบเก้า ชนะเนี่ยจ่ายอยู่ที่ สามจุดสี่หก และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเก้า เลยทีเดียวนะครับและถ้าทีมเยือนอย่างฝรั่งเศส ยู สิบเก้า หญิงชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าพู หนึ่งจุดเก้าสอง ในปัจจุบันนะครับที่จ่ายให้กับฝรั่งเศส ยู สิบเก้า หญิงเนี่ยในหน้าบอลต่อปปนะครับเป็นราคาพูที่อยู่ในหน้าบอลต่อนะครับที่จะสามารถชนะราคาไปได้ส่วนอย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับบางบ้านไหลไปถึง ศูนย์จุดห้า นะครับส่วนนะครับอยากให้สังเกตราคาพูเสมอที่จ่ายนะครับจ่ายที่ สามจุดเจ็ดเก้า นั้นผมเคยทำคลิปนะครับว่าบอลต่อปปกับพูเสมอที่จ่าย สามจุดเจ็ดศูนย์ นั้นเป็นอะไรที่สูงอยู่นะครับ ต่อไปครับเรามาดู head to head นะครับผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันเลยนะครับก็ นอร์เวย์หญิง ยู สิบเก้า เนี่ยชนะไปสองครั้ง และเสมอกันหนึ่งครั้งและเป็นฝรั่งเศสหญิง ยู สิบเก้า ชนะไปสองครั้งนะครับก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะอย่างละสองครั้งแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับโดยนอร์เวย์หญิง ยู สิบเก้า เนี่ยยิงได้ถึงเจ็ดประตู ส่วนฝรั่งเศสหญิงเองนะครับก็ยิงได้ถึงเจ็ดประตูเช่นกันนะครับโดยนะครับแบ่งเป็นการยิงในครึ่งแรกเนี่ยของนอร์เวย์เนี่ยอยู่ถึงอยู่ที่หกประตูเลยทีเดียวนะครับและก็นะครับฝรั่งเศสหญิงนะครับยิงในครึ่งแรกอยู่ที่ห้าประตูนะครับก็ถือว่าเรื่องของการมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนั้นถือว่ายิงได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ โดยห้าเกมนะครับที่พบกันเนี่ยมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยห้าจากห้าเกมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยทีเดียวและตกจบสูงเต็ม สองจุดห้า อยู่ที่สามนะครับจากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็และก็จบสองประตูขึ้นไปสามจากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับก็ถือว่าเรื่องของการมีสกอร์นะครับในครึ่งแรกเนี่ยถือว่าใช้ได้ทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับเมื่อพบกันนะ ต่อไปครับมาดูฟอร์มของนอร์เวย์หญิง ยู สิบเก้า นะครับใน ห้า นัดหลังสุดกันเลยนะครับก็นอร์เวย์หญิง ยู สิบเก้า เนี่ยห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะไปถึงสี่ นะครับไม่มีเสมอนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครั้งนะครับโดยห้านัดหลังสุดนะครับนอร์เวย์หญิง ยู สิบเก้า ยิงได้ถึง สิบเอ็ด ประตูนะครับแล้วก็เสียไปห้าประตูนะครับโดยเป็นการยิงในครึ่งเวลาแรกเนี่ยอยู่ที่สามประตูแล้วก็เสียในครึ่งแรกเนี่ยไปที่สองประตูนะครับและก็ไปยิงเพิ่มในครึ่งเวลาหลังถึงแปดประตูนะครับและก็เสียในครึ่งหลังถึงสามประตูนะครับเมื่อสังเกตตรงนี้นะครับในห้านัดเนี่ยนอร์เวย์หญิง ยู สิบเก้า เนี่ยจะไปฟอร์มแรงในช่วงครึ่งหลังนะครับเพราะมีการยิงครึ่งหลังถึงแปดประตูเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องของการมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยนอร์เวย์หญิง ยู สิบเก้า เนี่ยมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกไป สามจากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบสูงเต็ม สองจุดห้าสาม จากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจบสองประตูขึ้นไปสามจากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับนอร์เวย์หญิง ยู สิบเก้า นะครับและก็ถือว่าเรื่องเกมรุกนั้นยิงได้เยอะพอสมควรนะครับแม้จะไปยิงในครึ่งหลังซะเป็นส่วนมากนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ต่อไปครับเราไปดูฟอร์มของฝรั่งเศสหญิง ยู สิบเก้า กันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยฝรั่งเศสหญิง ยู สิบเก้า เนี่ยชนะไปสามเสมอสองและยังไม่แพ้ใครนะครับถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยทีเดียวในช่วงห้านัดหลังสุดถือว่าแพ้ยากอยู่นะครับ ก็ห้านัดหลังสุดของฝรั่งเศสหญิงเนี่ยยิงไปถึงสิบสี่ประตูนะครับแล้วก็เสียไปสี่ประตูนะครับโดยเป็นการยิงในครึ่งเวลาแรกนะครับฝรั่งเศสยิงไปถึงเจ็ดประตูนะครับแล้วก็เสียไปสามประตูส่วนในครึ่งหลังนั้นฝรั่งเศสก็ยิงได้เพิ่มอีกเจ็ดประตูและก็เสียไปเพียงหนึ่งประตูเท่านั้นนะครับถือว่านะครับมีเกมรุกที่ดีเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นครึ่งแรกหรือครึ่งหลังนะครับฝรั่งเศส ยู สิบเก้า หญิงนะครับเรื่องของการมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยฝรั่งเศสหญิง ยู สิบเก้า มีสกอร์เกิดขึ้นในครึ่งเวลาแรกห้าจากห้าเกมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เรื่องของการ จบสูงเต็มเวลา สองจุดห้า เนี่ยสี่จากห้าเกมคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และจบสองประตูขึ้นไปห้าจากห้าเกมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับต้องบอกเลยนะครับเกมรุกของฝรั่งเศสเนี่ยดุดันใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเพราะยิง ในครึ่งแรกก็ยิงถึงเจ็ดประตูแล้วก็มายิงเพิ่มในครึ่งหลังได้ถึงเจ็ดประตูในห้านัดหลังสุดนะครับเรื่องของการมีสกอร์ของฝรั่งเศสนั้นไว้ใจได้เลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ แล้วเมื่อเช็คจากฟอร์มเมื่อสักครู่ของทั้งสองทีม และนำราคามาเปรียบเทียบนะครับ ให้ฝรั่งเศสเป็นต่ออยู่ที่ปปนะครับ หรือบางบ้านเนี่ยไหลไปถึง ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งลูกเนี่ยแล้วจ่ายพูนะครับ หนึ่งจุดเก้าสอง ในหน้าบอลต่อปปเนี่ยก็ต้องบอกว่า ราคาเนี้ยเอียงไปทางฝรั่งเศสนะครับเล็กน้อยนะครับแต่ในราคาปปเนี่ยเป็นราคาบอลสามหน้าอยู่แล้วนะครับโอเคครับฝรั่งเศส ยู สิบเก้า หญิงเนี่ยดีกว่า นะครับเรื่องของเกมรุกเนี่ยยิงได้ทั้งสองครึ่งนะครับแต่วันนี้มาเล่นกันที่บ้านนอร์เวย์หญิง ยู สิบเก้า ก็คงไม่ยอมกันง่ายๆว่าฟอร์มของคู่อยู่ในเกณฑ์ดีด้วยกันทั้งคู่เกมรุกดุดันครับผมมองว่าด้วยราคาปปแบบนี้โอกาสเกิดสกอร์ได้จากทั้งสองฝั่งมีสูงนะครับก็รอราคาในการเข้าทำนะครับในครึ่งเวลาแรกที่ราคาหนึ่งลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ ศูนย์จุดห้า ลงมานะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังได้ทันทีนะครับผมมองว่าคู่นี้อย่างที่ได้บอกไว้โอกาสเกิดประตูทั้งสองฝั่งมีสูงครับลุ้นจบ หนึ่งหนึ่ง เป็นน้อยหรือทีมเยือนอย่างฝรั่งเศสบุกชนะ สองหนึ่ง ครับคู่นี้ไปลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งกันครับ